สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนคะวันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาว ยายนาวก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับต้นชวนชม ดอกไม้กุหลาบทะเลทราย มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาทำความเข้าใจกับการดูแลต้นชวนชมอีกเช่นเคยค่ะ การปลูกชวนชมมีหลายปัจจัยนะคะเพื่อนๆ ปัจจัยหลักๆก็คือแสงแดดนะคะ ทุกคนแสงแดดแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นกระถางกระถางแล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือนะคะ ดินนะคะ ดินแล้วก็แสงแดดแล้วก็กระถางนะคะ แล้วจากนั้นก็การรดน้ำให้น้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน ถ้าเราปฏิบัติถูกต้อง ถ้าเราทำถูกต้อง ต้นไม้และต้นชวนชมของเราก็จะติดดอกออกดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆ การที่เราปลูกต้นชวนชมบางบ้านก็ยังไม่ ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ยังไม่มีดอกออกมาให้ได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆ การที่เราอยากได้ ชวนชมติดดอกออกดอกเราก็ต้องเรียนรู้และเข้าใจในการดูแลในการปลูกนะคะเพื่อนๆเนาะในการดูแลนิดนึงนะคะเพื่อนๆต้นนี้นะคะเป็นสายพันธุ์กลีบเดี่ยวนะคะ ไม่ใช่ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆแต่เขาให้สีสวยงามสีสดมากๆ การที่เขามีใบเหลือง อย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะ ตายนะคะเพื่อนๆ การที่ต้นชวนชม ของบ้านไหนของเพื่อนๆบ้านไหนที่เขามี ใบสีเหลืองอย่างนี้ เป็นเพราะว่าเขากำลังจะผลิใบ ผลิใบแล้วก็จะแตกตูมนะคะ จะติดตูมแตกตูมออกมานั่นเองค่ะ เขาจะผลิใบนะคะ การที่เราอยากให้เป็นอย่างนี้ทำได้อย่างไรทำได้อย่างไรที่เราอยากจะให้ต้นชวนชมติดดอกออกดอกดอกดอกตูม ยายนาวใส่ปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ ยายนาวใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะคะ เพื่อนๆใส่ปุ๋ยเร่งดอกแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยละลายเข้าไปอยู่อ่ากับพื้นกับพื้นอ่า อ่าปูนอ่ากับพื้นนี่ค่ะกับตรงอ่ากระถางนะคะยายนาวพูดผิดนะคะ กับกระถางนะคะ กับกระถางต้นอ่าโขดกับโขดของชวนชมให้ชื้นแฉะเลยนะคะ เพื่อนๆให้ชื้นให้แฉะเลยนะคะ เพื่อนๆรดแค่ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอาทิตย์คือวันที่เรารดน้ำนะคะเพื่อนๆรดน้ำเราก็งดน้ำไปเลยสักหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆหนึ่งอาทิตย์งดน้ำไปเลยหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ ปล่อยไว้เลยให้ใบเขานะคะ ให้ใบเขาเหลืองแล้วเขาก็จะร่วงนะคะ ใบเหลืองแล้วก็จะร่วงร่วงแล้วก็ก็จะติดตูมออกมานั่นเองค่ะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆนะคะ กับการกับการ ทำให้ต้นชวนชมนะคะ กับการกระตุ้นนะคะ กระตุ้นให้ชวนชมของเราติดดอกนะคะ ติดดอกออกดอกนะคะ เพื่อนๆทำทำเช่นนี้นะคะ คือใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำใส่โขดนะคะ ใส่โขดหรือว่าใส่โคลนหรือว่าใส่อ่าตรงกระถางนะคะ ให้ชุ่มๆทิ้งไว้สักอาทิตย์นะคะ อาทิตย์กว่าๆหรือสิบวันนะคะ ให้ใบเขาเหลืองนะคะ ใบเขาเหลืองเขาก็จะร่วงนะคะ พอเขาร่วงแล้วเขาก็จะแตกตูมออกมานั่นเองค่ะ เพื่อนๆเนาะ แล้วก็คอยสังเกตด้วยนะคะ นี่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 มีนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ ตัวเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ทำให้ดอกไม้เราไม่สวยนะคะ เราต้องนี่ค่ะ เนาะ เราต้องกำจัดออกไปนะคะ เพื่อนๆอย่าให้มีนะคะ เพื่อนๆไม่งั้นดอกของต้นชวนชมของเราจะไม่สวยนั่นเองค่ะ วิธีวิธีทำให้ต้นชวนชมติดดอกนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราใส่ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ กับโขดของต้นชวนชมเนาะ รดน้ำให้ชุ่มชุ่มเลย แล้วเราก็ปล่อยไว้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยไม่ต้องไปรดอีกหรือว่าไม่ต้องไปไปอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปอ่าสนใจอะไรไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องไปอะไรอีกซ้ำๆนะคะรดทีเดียวให้ชุ่มเลยค่ะ ให้ท่วมให้ชุ่มเลยให้ปุ๋ยละลายนะคะพอปุ๋ยละลายแล้วก็ใบของเขาก็จะเริ่มเหลืองเหลืองพอเหลืองแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะติดตูมนะคะ ติดตูมออกมาแตกอ่าอ่าใบจะร่วงแล้วก็ติดตูมออกมาแตกตูมออกมาทำอ่าให้เราได้อ่าดอกดกขึ้นมา เพราะว่าเขากินปุ๋ยนั่นเองค่ะนะคะ เพื่อนๆอ่าวิธีการดูแลวิธีการปลูกนะคะ เพื่อนๆทำได้ง่าย ๆนะคะ ทุกคนเนาะกับการดูแลต้นชวนชมกับเทคนิคง่ายๆ กับการปลูกต้นชวนชมนะคะ อยากให้ชวนชมติดดอกออกดอกนะคะทำกันก็คืออ่าง่ายๆ วิธีง่าย ๆ เลยนะคะ เพื่อนๆอ่าเทคนิคเทคนิคง่ายๆ วิธีดูแลถ้าเราอยากให้ต้นชวนชมติดดอกช่อดอกนะคะ ออกมานะคะ เพื่อนๆยายนาจะปลูกทั้งชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ สายพันธุ์ดอกซ้อนแล้วก็สายพันธุ์กลีบเดี่ยวนะคะ เพื่อนๆยายนาวจะปลูกอ่าหลายๆ หลาย ๆ ชนิดแล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็ปฏิบัติกับต้นชวนชมจริงนะคะ เพื่อนๆเนาะว่าปลูกแล้วทำอย่างไรต้นชวนชมถึงจะจะติดดอกออกดอกแล้วติดดอกออกดอกแล้วทำยังไงบานถึงจะบานให้สุดนะคะ ถึงจะบานได้เต็มที่อ่าดอกถึงจะไม่ฝ่อนั่นเองนะคะ เพื่อนๆกับการปลูกแล้วก็ใส่ใจเรื่องน้ำนะคะ น้ำก็สำคัญนะคะ เพื่อนๆน้ำก็สำคัญ ถ้าให้บ่อยๆ ถ้าให้บ่อยๆชวนชมของเราก็จะเกิดการโขดเน่ารากเน่านะคะ เพื่อนๆยายนาวจะเรื่องน้ำยายนาวจะถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญมากๆเลยนะคะ กับการปลูกชวนชมนะคะ เพื่อนๆถ้าเราให้น้ำเยอะเยอะจนแบบจนท่วมท่วมท่วมทุกๆวันนะคะ โอกาสที่จะทำให้ต้นชวนชมของเรารากเน่านั้นก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเรารดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้งอย่างเงี้ยต้นชวนชมของเราก็จะติดดอกออกดอกดกด้วยค่ะ แล้วก็โอกาสที่จะรากเน่าไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆอ่าตัว ตัวสำคัญตัวที่เราจะเรียนรู้นะคะเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งก็คือเข้าใจทำความเข้าใจกับการดูแลต้นชวนชมก็คือชวนชมถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้กินน้ำเป็นเดือนเดือนเป็นเดือนเดือนเขาก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆเขาก็ไม่ตายอ่าเขาจะอยู่ได้ดีกว่าที่ว่าอ่าเราเนี่ยให้น้ำเขาทุกบ่อยทุกบ่อยหรือว่าทุกวันทุกวันนั่นเองนะคะเพื่อนๆเขาก็ จะรากเน่าโขดเน่าได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆกับการที่เราอ่าปลูกต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆโดยที่เราให้น้ำบ่อยๆเนี่ยไม่เป็นการการดีเลยนะคะทุกคนเนาะถ้าเราให้น้ำที่พอเหมาะนะคะเพราะว่าต้นชวนชมอีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกก็คืออ่ากุหลาบทะเลทรายต้นชวนชมทำไมต้องเรียกกุหลาบทะเลทรายเพราะว่าต้นชวนชมมาจากแถบแอฟริกานะคะมาจากประเทศที่แห้งแล้งนะคะต้นชวนชมก็คือตระกูลเข้ามาจากประเทศที่แห้งแล้งนะคะจากประเทศที่อ่าฝั่งแอฟริกานะคะพวกทะเลทรายอะไรอย่างนี้เขาถึงเรียกต้นชวนชมอีกชนิดหนึ่งว่าอ่าเปรียบเหมือนว่าเป็นกุหลาบกุหลาบทะเลทรายนั่นเองค่ะเหมือนกุหลาบมากๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะดอกทนกว่ากุหลาบ ปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆถ้าเราเข้าใจถ้าเราเข้าใจวิธีการปลูกวิธีการดูแลนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ปลูกยากเขาไม่ได้ดูแลยากเลยนะคะเพื่อนๆยิ่งจะง่ายกว่ากุหลาบกุหลาบจริงๆซะอีกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ไม่ได้ต้องการที่จะกินน้ำทุกวันทุกวันนะคะทุกวันทุกวันเหมือนต้นต้นไม้ชนิดอื่นนะคะเพื่อนๆต้นชวนชมนี่ยายนาวปลูกมานี่ยายนาว อ่ายายนาวเปรียบใส่กับต้นไม้ชนิดอื่นๆแล้วก็คือชวนชมนี่ปลูกง่ายที่สุดนะคะเพื่อนๆให้ดอกดกด้วยค่ะให้ดอกทนให้ดอกสวยถ้าเรามีวิธีถ้าเราเข้าใจอ่าวิธีดูแลนะคะเพื่อนๆไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะเทคนิคดีๆเทคนิคง่ายๆกับการดูแลชวนชมก็คือนะคะ เคล็ดลับง่ายๆก็คือน้ำตัวสำคัญนะคะไม่ไม่ต้องให้น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าให้น้ำเยอะเขาก็สามารถที่จะโขดเน่ารากเน่าได้การที่เราเติมปุ๋ยเติมปุ๋ยแล้วปุ๊บเราก็งดไปเลยนะคะเพื่อนๆให้น้ำเยอะๆไปเลยให้น้ำให้ชุ่มๆไปเลยนะคะลดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งไม่ต้องสองนะคะลดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอใบเขาร่วงร่วงออกมาหมดแล้วเราค่อยอาทิตย์ละสองครั้งนะคะเพื่อนๆลดอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้นะคะเพื่อนๆให้เขากินปุ๋ยก่อนอาทิตย์ละสองถึงสามครั้งก็ได้แล้วเขาก็จะติดตูมออกมานะคะเพื่อนๆเขาก็จะติดตูมออกมาแล้วก็ดอกก็ขั้วดอกก็จะดกแข็งแรงนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้เราได้ต้นชวนชมที่สมบูรณ์ออกดอกโดยบานโดยแบบให้สุดเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆกับการออยู่กับต้นไม้ที่เรารักนะคะถ้าต้นไม้ที่เรารักออกดอกติดดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมความสวยงามของเขาเราก็จะมีความสุขกับตรงนี้นะคะเทคนิคการปลูกเทคนิควิธีปลูกยายนาวทำคลิปหลายๆคลิปไว้นะคะเพื่อนๆสามารถไปย้อนหลังดูได้นะคะว่าวิธีแก้วิธีแก้ไข วิธีแก้ไข อ่าตัวรากเน่า วิธีใส่ปุ๋ย วิธีตัดยอด วิธีเสียบยอด วิธีตั้งแท่นมีนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้ยายมะนาวมาอธิบายคร่าวๆว่าใบเหลืองเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยแล้วก็เราเร่งดอกนะคะ เราเร่งดอกใส่ปุ๋ยเร่งดอกเขาก็ต้องใบร่วงก่อนนะคะ เขาจึงจะแตกตูมออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ กับการดูแลกับการปลูกต้นชวนชมค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดติดตามช่องยายนาวด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการดูแลกับการปลูกต้นชวนชมของเพื่อนๆนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ชมคลิปให้ยายนาวจ้า